วายกรี๊ดนางเอกช่องสามอวดช็อตหวานครบหนึ่งปีแฟนหนุ่มดีกรีคุณหมอ นางเอกสาวมิวรักนาราที่แจ้งเกิดในบทนางเงือกมีนานุชจากละครรักนี้หัวใจมีครีบ ช่วงนี้กำลัง in love หนักมาก หลังจากเปิดตัวแฟนหนุ่มดีกรีคุณหมอไปไม่นาน แต่สาดความหวานกันรัวๆจนกระทั่งล่าสุดสาวมิวได้อวดช็อตหวานฉลองครบรอบหนึ่งปี พร้อมเขียนความในใจถึงแฟนหนุ่มนอกวงการว่าตั้งแต่วันที่คุยกันครั้งแรก จนถึงตอนนี้ก็หนึ่งปีแล้วนะ เป็นคนที่ชีวิตนี้ไม่คิดว่าจะได้เจอกัน เพราะแบบอยู่คนละสายเลย ฮ่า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 มาเจอกันงงๆ คุยกันงงๆ ตอนแรกนึกว่าจะได้เพื่อนสาวเพิ่ม สรุปได้แฟน แฮ่ๆ ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตมิวนะครับ Happy Anniversary นะครับคุณหมอ รักคุณนะ at ยี่สิบจุดห้าห้า ขณะที่เพื่อนๆดาราและแฟนคลับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่น ขอขอบคุณภาพมิวรักนารา ภาพแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ